แถลงการณ์องค์กรภาคีเครือข่ายประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนแห่งประเทศไทย เรื่องคัดค้านการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศ กสทช. 6 ฉบับ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 อย่างไม่ชอบธรรม ตามที่สำนักงาน กสทช. จะจัดให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศ กสทช. จำนวน 6 ฉบับ ในวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 ด้วยวิธีประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ด้วยเหตุผลจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และล่าสุดทาง กสทช. ได้ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่เป็น 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานั้น องค์กรภาคีเครือข่ายประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการรวมตัวของผู้ได้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการ โฆษก นักจัดรายการ และประชาชนทั่วไปจากทั่วประเทศเห็นว่า การรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศ กสทช. 6 ฉบับในครั้งนี้ไม่มีความชอบธรรม ในนามขององค์กรภาคีเครือข่าย จึงขอคัดค้านการประชุมของสำนักงาน กสทช. ในครั้งนี้ มีมติคัดค้านการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ WebEx ด้วยปัจจัยเชิงสาเหตุ เช่น อุปกรณ์การเข้าถึง และสัญญาณของระบบอินเทอร์เน็ตที่ต้องใช้ในการเข้าร่วมประชุม มีข้อจำกัดในด้านความเร็วและความเสถียรภาพของสัญญาณที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ทำให้กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นผู้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง นักจัดรายการและประชาชน สูญเสียโอกาสในการเข้าร่วมรับฟัง และนำเสนอความคิดเห็น มีการจำกัดเวลาให้ผู้มีส่วนได้เสียแสดงความคิดเห็นต่อร่างทั้ง 6 ฉบับ เฉลี่ยฉบับละ 10 นาที แสดงถึงความไม่โปร่งใสต่อการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียในครั้งนี้ ถือเป็นการจำกัดและลิดรอนสิทธิ์ของผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง อีกทั้งร่างประกาศทั้ง 6 ฉบับ มีสาระที่เชื่อมโยงกัน และมีลำดับขั้นตอนที่ซับซ้อน ยากที่จะทำให้ผู้ได้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุ นักจัดรายการวิทยุ และประชาชนทั่วไป เข้าใจรายละเอียดข้อมูลเฉพาะทางเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง ที่กำหนดโดยสำนักงาน กสทช. อย่างถี่ถ้วน และสำนักงาน กสทช. ยังไม่ได้ชี้แจงในรายละเอียดให้กับผู้ประกอบการ ผู้มีส่วนได้เสียและประชาชนทั่วไป ที่จะเข้าร่วมรับฟังประชุมความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศนี้ได้เข้าใจก่อน รวมทั้งมีผู้ที่ประสงค์ลงทะเบียนเข้ารับฟังแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบรับอย่างเป็นทางการ ตามที่ กสทช. ได้แจ้งไว้ ในนามองค์กรภาคีเครือข่ายประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนแห่งประเทศไทย จึงขอคัดค้านการประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ขอให้คณะกรรมการ กสทช.
มีมติให้เลื่อนการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศ กสทช. จำนวน 6 ฉบับ และยกเลิกวิธีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออกไปก่อน จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะคลี่คลาย และประเทศไทยสามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติ หรือการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ถูกยกเลิกไปก่อน เพื่อให้สำนักงาน กสทช. สามารถจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศจำนวน 6 ฉบับ ด้วยระบบการประชุมที่เป็นปกติ เพราะการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของผู้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง นักจัดรายการวิทยุ ประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และสอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของผู้ประกอบการ ผู้มีส่วนได้เสีย และประชาชนในวงกว้างต่อไป